ผมนายปิยไม้รหัสศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์เก้า เป็นตัวแทน ของลูกเสือมัคคุเทศก์ จากกศนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น วันนี้ผมขอนำเสนอ แหล่งท่องเที่ยว ของอำเภอพระยืน นั่นก็คือพระยืน พระยืนเราตะวันออก ขอเชิญชมน้ำบัตรนี้ครับ หลวงพ่อพระยืนมิ่งมงคลเป็นพระพุทธรูปศิลาปางนาคปกที่สร้างขึ้นในสมัยก่อนประวัติศาสตร์หรือเรียกว่าสมัยขอม โบราณ ของอาณาจักรขอมประประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดถึงสิบเก้าเป็นพระพุทธรูปขอมสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง พุทธศตวรรษที่สิบหกถึงสิบแปดเป็นโบราณวัตถุที่สร้างขึ้นบูชาสักการะในสมัยขอม เรืองอำนาจ ชาวอำเภอพระยืนจึงได้จัดงาน ประจำปีประเพณีบุญเหล่าขึ้นใน วันที่สองและสามกุมภาพันธ์ของทุกปีเพื่อเป็นการสักการะ หลวงพ่อพระยืนเหล่าตะวันออกและเหล่าตะวันตก ครับ หลวงพ่อพระยืน เหล่าตะวันออกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ขอชาวอำเภอพระยืนท่านใดผ่านไปผ่านมา ทางอำเภอพระยืนก็ขอเรียนเชิญและ สักการะกราบไหว้เพื่อขอพร เป็นสิริมงคลครับผมครับ